สวัสดีครับพี่น้องนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับเราอยู่ในสิบประการที่เป็นจุดมุ่งหมายแห่งการพัฒนาชีวิตของเราผมอยากจะทบทวนนะครับประการแรกคือเราจะต้องเปลี่ยนแปลงทัศนคติค่านิยมและการกระทำให้ถูกต้องครับประการที่สองคือเราต้องพัฒนา life skill ทักษะชีวิตเรียนรู้ความชำนาญบางอย่างเช่นการปรับตัวการปฏิเสธการสื่อสารหรือแม้กระทั่งวิธีการที่จะสนับสนุนฝ่ายวิญญาณก็คือการอ่านพระคัมภีร์ทักษะในการอธิษฐานประการที่สามครับต้องพัฒนาอารมณ์ของเราสังเกตอารมณ์ของเราศึกษาวิธีการแสดงออกด้านอารมณ์ความรู้สึกอย่างถูกต้องจัดการกับความวิตกกังวลจัดการกับความกลัวจัดการกับความไว้เวและก็ควบคุมความโกรธประการที่สี่ครับเราจะต้องพัฒนาสมองส่วนการคิดก็คือต้องหาสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราปัญหาต่างๆที่รุมเร้าเราเราจะต้องกลับไปที่ต้นน้ำเพื่อที่จะแก้ไขเราต้องมาระมัดระวังครับอย่าให้อารมณ์อยู่เหนือความคิดอย่าให้ความรู้สึกมันมากลบเกลื่อนความคิดของเราประการที่ห้าครับเราจะต้องมี action คือความรับผิดชอบในการเปลี่ยนแปลงต้องลุกขึ้นเพื่อที่จะทำให้พฤติกรรมของเราได้มีการปรับเปลี่ยนปรับพฤติกรรมของเราครับปรับทัศนคติของเราครับวันนี้ก็จะมาถึงประการที่หกครับประการที่หกนี้สำคัญเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่พระเยซูเสด็จมาบังเกิดในโลกนี้ก็คือพระองค์ทรงเป็นผู้ที่พระผู้ไถ่หรือไถ่โทษคือยกโทษเพราะฉะนั้นการที่เราจะพัฒนาการยกโทษให้อภัยคนอื่นนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญครับเพราะอะไรครับเพราะว่าก่อนที่เราจะยกโทษเราก็ต้องรู้ก่อนว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรคือความผิดบาปการที่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะมีนิสัยของการกลับใจใหม่สารภาพบาปเพื่อที่จะรับการอภัยโทษจากพระเจ้าแล้วเราจึงจะสามารถให้อภัยคนอื่นได้พี่น้องครับผมเคยเรียนให้ทราบอยู่เสมอๆว่าอุปนิสัยที่จะต้องติดตัวคริสเตียนเราเสมอก็คือการกลับใจใหม่ครับการกลับใจใหม่เมื่อเราวิเคราะห์ลงลึกๆเราจะพบว่าเกิดจากความถ่อมใจเกิดจากการเรียนรู้ว่าเราไม่สมบูรณ์เกิดจากการรู้ว่าตัวเรานั้นไม่สามารถพึ่งตัวเองได้ที่จะเอาชนะความบาปเกิดจากการที่เราต้องยอมรับว่าเราเป็นคนบาปเหมือนกับคนบ้าต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนบ้าก่อนเขาถึงจะสามารถรับการรักษาได้เหมือนกับคนเมาต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนเมาฉันใดฉันนั้นครับเราเองนั้นจะต้องยอมรับว่าเราเป็นคนบาปเราถึงจะได้รับความช่วยเหลือจากพระเจ้าได้ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับในการที่เราจะฝึกฝนให้เราสำรวจตัวเองเมื่อใครก็ตามที่บางทีอาจจะมีความตั้งใจดีหรือไม่ดีก็ตามในการวิพากษ์วิจารณ์เราเราจะต้องเก็บมาคิดครับบางคนมีอุปนิสัยว่าฉันถูกเสมอฉันเก่งฉันดีอันอันนี้จะเป็นทัศนคติที่ไม่ดีนะครับที่ติดตัวเราไปแล้วเราก็มักจะอ้างสิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะ justify ตัวเองก็คือทำให้ตัวเองชอบธรรมทำให้ตัวเองคิดถูกทำให้ตัวเองมั่นใจมากจนเกินไป มันก็เลยเกิดการทับซ้อนของพื้นที่สีขาวและสีดำกลายมาเป็นสีเทามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าตัวเองมโนเอาเองว่าสิ่งที่ฉันทำนั้นชอบธรรมถูกต้องสิ่งที่ฉันทำนั้นอ้างว่าทำเพื่อพระเจ้าทั้งทั้งที่มันทับซ้อนกันอยู่ครับทั้งที่มันเป็นโซนหรือพื้นที่สีเทาพี่น้องครับถ้าเราปล่อยให้พื้นที่สีเทามากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะการประนีประนอมระหว่างความดีกับความชั่วความชอบธรรมกับความอธรรมความถูกต้องกับความผิดบาปชีวิตของเรานั้นก็หลงอยู่ในพื้นที่สีเทาครับแล้วก็ทำให้ส่งผลต่อการตัดสินใจของเราส่งผลต่อครอบครัวของเราส่งผลต่อคนที่เราปฏิสัมพันธ์ด้วย นี่คือสิ่งที่น่ากลัวครับ แล้วยิ่งเขาเป็นผู้นำด้วยแน่นอนครับมันจะทำให้ความชัดเจนถูกต้องไม่มีและความโปร่งใสธรรมาธิบาลถูกทำลาย ดังนั้นเองพี่น้องครับผมขออนุญาตกลับมาที่คำนิยามของคำว่ากลับใจใหม่นะครับหรือคำว่า repentance นะครับ repentance หรือการกลับใจใหม่นั้นก็คือการกระทำที่ยอมรับว่าตัวเองนั้นทำผิดแล้วเสียใจยอมรับด้วยปากและด้วยใจครับมันเป็นการที่คนคนหนึ่งมีความเข้าใจมีความชัดเจนว่าความประพฤติของเขาหรือพฤติกรรมของเขานั้นเป็นเหตุที่ทำให้พระเจ้าไม่พอพระทัยผิดกับวัตถุประสงค์ของพระเจ้าแล้วก่อเกิดความเจ็บปวดนำการทนทุกข์มาถึงตัวเองและผู้อื่นส่วนคำว่า forgiveness หรือการให้อภัยก็คือการที่คนคนหนึ่งขอการอภัยโทษหรือขออภัยคนอื่นซึ่งคนอื่นนี้ครับก็เป็นคู่กรณีครับหรือเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเขาเรื่องนี้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายนะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายวิญญาณเพราะอะไรครับเพราะว่าพระเยซูขณะที่ทรงสอนสาวกให้อธิษฐานในคำอธิษฐานตามแบบพระเยซูทรงสอนพระเยซูสอนในคำอธิษฐานซึ่งเป็นตัวอย่างของการอธิษฐานของพวกเราว่าขอพระองค์ทรงโปรดให้อภัยในสิ่งที่พวกเราได้ทำผิดทำบาปเหมือนกับที่พวกเราได้ให้อภัยคนอื่นที่ทำกับเราโปรดทรงยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนที่ข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้นเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราต้องเตรียมพร้อมที่จะให้อภัยคนอื่นได้เพราะพระเจ้าให้อภัยเราก่อนพระเยซูก็ยังยกตัวอย่างคำอุปมาของคนรับใช้หรือทาสที่ไม่ยอมให้อภัยในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบแปดข้อยี่สิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบห้านะครับเราเห็นว่าคำอุปมานี้สอนสอนเราว่าพระเจ้าจะให้อภัยกับคนที่มีความปรารถนาที่จะกลับใจใหม่อย่างแท้จริงหมายความว่าใครก็ตามครับที่กลับใจใหม่อย่างแท้จริงพระเจ้าจะให้อภัยเขาแต่ว่าชายคนนี้ที่อยู่ในคำอุปมานั้นเขาไม่ยอมให้อภัยคนอื่นครับนั่นเป็นตัวอย่างของทาสที่ไม่ได้เรียนรู้จากนายของเขาจากกษัตริย์ของเขาที่เป็นตัวอย่างในการยกโทษนี่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเสียใจเป็นอย่างยิ่งหลายครั้งทีเดียวเราเองนั้นก็มีพฤติกรรมแบบนี้เหมือนกัน ขณะที่เราได้รับการให้อภัยจากพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดแต่เราก็ไม่ค่อยให้อภัยคนอื่นพระเยซูสอนตอนท้ายครับว่าถ้าเจ้าไม่ให้อภัยคนอื่นพระบิดาบนสวรรค์ก็จะไม่ให้อภัยพวกเจ้าทั้งหลายเหมือนกันพี่น้องครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องยอมรับว่าขณะที่เราเป็นธรรมิกชนเป็นคนชอบธรรมเราก็มีความสามารถที่จะทำบาปได้ครับเรื่องนี้จึงเป็นเหตุให้อัครทูตยอห์นท่านเขียนไว้ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่แปดถึงข้อที่สิบถ้าเรากล่าวว่าเราไม่มีบาปเราก็หลอกตัวเองและสัจจะไม่ได้อยู่ในตัวเราเลยถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้นถ้าเรากล่าวว่าเราไม่ได้ทำบาปก็เท่ากับเราทำให้พระองค์เป็นผู้ตรัสมุสาและพระดำรัสของพระองค์ก็ไม่ได้อยู่ในเราเลยขอพระเจ้าให้พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับทำให้เรายอมรับว่าเราต้องไม่หลอกตัวเองเพราะเราทำบาปเรามีความสามารถที่จะทำบาปอยู่เรามีแนวโน้มที่จะทำบาปอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องความบาปนี้เป็นเรื่องที่เราสลัดออกไปแทบจะไม่ได้ครับแต่ว่ามีช่องทางและมีทางออกครับก็คือเราสามารถพึ่งในพระเจ้าเราสามารถพึ่งในฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทำให้เกิดการชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมพี่น้องครับเราต้องสารภาพบาปครับคำสารภาพบาปนั้นคือคำที่สำคัญมากเราต้องสารภาพบาปจากใจของเราและด้วยปากของเราด้วยพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมครับพระองค์จะทรงโปรดยกบาปของเราและทรงชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้นอย่าลืมครับอุปนิสัยที่สำคัญที่สุดของ christian ก็คือการสารภาพบาปกลับใจใหม่ครับการสารภาพบาปกลับใจใหม่ส่งผลต่อการเชื่อฟังพระเจ้าครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านขอร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณพระองค์พระวจนะของพระองค์ที่ทั้งหลายคุ้นเคยทำให้มั่นใจว่าข้าพงหลายสามารถพ้นจากความผิดความบาปได้สามารถที่รับการชำระให้บริสุทธิ์ได้เมื่อข้าพงหลายสารภาพจากใจจริงและด้วยคำสารภาพจากปากของข้าพงหลายนั้นข้าพงหลายมั่นใจว่าพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมพระองค์จะทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพงหลายและชำระข้าพงหลายให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้นขอโปรดให้ชีวิตของข้าพงหลายนั้นบริสุทธิ์ขึ้นทุกวันเพื่อที่ข้าพงหลายจะไม่ทำผิดต่อพระองค์ไม่ทำผิดต่อคนอื่นและไม่ทำในสิ่งที่พระองค์ไม่พอพระทัยขอพระเจ้าทรงโปรดให้พระราชประสงค์ของพระองค์และพระราชดำรัสของพระองค์อยู่ในชีวิตของข้าพงหลายทุกคนกราบทูลอธิษฐานมอบซึ่งกันและกันไว้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ